One, two, three, come on!
Come on, come on.
An internal tug of war between holding
Come on, come on.
ก็กลับมาพบกันต่อนะครับกับซีรีส์เกม Shadow of the Colossus นะครับ ตอนนี้เราลุยกันมาถึง part ที่สิบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับกับยักษ์ตัวที่สิบครับ อาโก อาโก เป็นไงล่ะ จุกไหมล่ะมึง part ที่แล้ว โดนเต่ายิงจรวด missile ใส่นะครับ กระเด็นกระดอนครับ ผมสงสารมากเลยครับ มาฆ่านะครับ ใครจะแตะ น่าจะอยู่ด้านนู้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทางดอมินก็ได้บอกไว้นะครับ กับ part ที่แล้วนะครับว่า ให้เราไปทะเลทรายครับ แล้วยักษ์ตัวนี้ไหลล่องลอยนะครับ ทางเดิมครับ โอเคครับ ต้องอ้อมไปหน่อยครับหรือผมมาทางนี้ได้เอ่ย อ่ะเดี๋ยวลองดูครับ ทางนี้น่าจะมาได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมขอใช้ดาบ จี พี เอส หาพิกัดก่อนนะครับ เอาไว้ชัวร์ๆครับ กลัวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับ location ที่ค่อนข้างไปหายักษ์บางบางบางตัวค่อนข้างจะหายากนะครับ เพราะว่าบางทีมันมีเข่าแล้วก็มีเข่าซ้อนอยู่ข้างหลังอีกนะครับ ไม่มีเราครับ อ่าเนี่ยครับ โอเคครับ อันนี้คือความฉลาดของผมเองนะครับ มันไปไม่ได้ครับ ต้องไปทางนู้นทางเดียวนะครับ เหมือนมันจะไปได้เลยเอ่ย ขออีกทีได้ไหมอ่ะ ขอไปอีกทีได้ไหมอ่ะ กูว่าไปได้อ่ะ กูยังเชื่อมั่นว่ามันไปได้อ่ะ เอาดิ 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 กูเชื่อมั่นว่ามันไปได้อ่ะ เอาดิ เออ มันต้องไปได้สิ ไม่งั้นก็อ้อมตายเลย โอเคครับ อยู่ด้านนี้ครับ อยู่ด้าน ด้าน ด้าน ด้านขวาของจอนะครับ เหมือนอาโก้เข้ามาในป่านี้แล้วมันจะเหมือนมันจะตกใจนะครับ หรือมันมีวิญญาณอะไรอยู่ในป่านี้หรือเปล่าครับ ไปดิ ไปดิ โอ้โห มันไม่ไป มันไม่วิ่งครับเนี่ยครับ เหมือนที่บอกครับ มันกลัวอะไรสักอย่างนะครับ ในป่าเนี่ยครับ อี ไอ้ม้า กูไปเองก็ได้ หลงทางไหมเนี่ย หลงทางไหมเนี่ย ทางนี้หรือเปล่าครับ ช่องแคบช่องนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ข้างหน้าเป็นเหมือน เหมือนถ้ำนะครับ ดอมินได้บอกไว้ครับ มัน มันซ่อนเร้น ซ่อนเร้น ซ่อนกายอยู่ในทะเลทรายนะครับ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย มา อาโก้ พี่อยู่ทั้งคนเจ้ากลัวอะไรอะฮะ กลัวอะไร มาแล้วครับ มาแล้วครับ ใช่ไหม มานี่ โถ่ไอ้โง่เอ้ย ไปแอบอยู่หลังเขาอีก เออ มึงดื้อ วันนี้มึงไม่ต้องกินข้าว เออ วันนี้มึงไม่ต้องกินหญ้าเลย กูไม่พามึงไปกินหญ้าละ ไปเองก็ได้ อ้าว ออกมาโผล่อีกจุดหนึ่งนะครับ ข้างหน้าเป็นเหมือนวิหารนะครับ <laughs> กลัวมันจะกินหญ้าดิมึง กูคู่อะมาเลยนะ เฮ้ย กระป๋อม เจอกระป๋อมอีกแล้วครับ หืม ไม่ทันครับ ไม่ทันนะครับ กระป๋อมมันไปแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ นอกลู่นอกทางกันมาเยอะแล้วครับ โอ้ นี่ไงกระป๋อม พี่ปล่อยเจ้าไปก่อนนะน้องกระป๋อม เดี๋ยวไว้มื้อหน้าพี่จะมาล่าเจ้า โอเคครับ ยังไงอะผมขอเซฟก่อนแล้วกันครับ เยี่ย กระโดดอย่างสไปเดอร์แมนครับ โอ้มันลึกกึ๋ย เฮ้ย ปอม ปล่อยเจ้าไปก่อน โอเคครับ น่าจะใกล้จะถึงแล้วครับ อยู่ทาง โอเคครับ ด้านนี้ครับ เฮ้ย ไปไหน ทางนี้ โอเคครับ น่าจะทางข้างหน้าเนี่ยครับ ใช่ไหมเอ่ย เห็นมันมีลักษณะเหมือนคล้ายๆถ้ำนะครับข้างหน้า โอเคครับ มันไม่ไปแล้วก็ไปเองครับ เออ มีง้อก็ได้ นี่หรือเปล่าครับ ด้านนี้ โอเคครับ น่าจะใช่นะครับ เจอทะเลทรายแล้วครับ วิ่งกันยาวๆครับ ม้าผมไม่รักดีครับ มันไม่มาครับ เดี๋ยวผมขอ ดูรอบๆของ แอเรียที่จะสู้กับบอสตัวนี้ก่อนนะครับ มันเป็นองค์ประกอบชั้นดีเลยนะ ชั้นดีเลยนะครับ ใน การที่เราต้องสู้กับบอสแต่ละตัวครับ มันช่วยได้นะครับ มีเหมือนเป็น แท่นหินนะครับ สูงขึ้นมาจากพื้นนะครับ ตั้งอยู่ลักษณะหลายๆจุดนะครับ มีทั้งยาวแล้วก็สั้นนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย ด้านนี้ครับ โอ้ไอ้ม้าระยำ เรียกไม่มาเลยมึง โอเคครับ เดินยาวๆกันไปครับ ไม่ไป กูงอนแล้ว ไม่ต้องมาเลย มึงอดหญ้า วันนี้กูจะไม่ให้มึงกินหญ้า โอเคแล้วครับ ตัดเช้าคัสซีนครับ กับบอสตัวที่สิบ โอ้ยมันดำมันดำดินได้ครับมันดำดินได้นะครับ โอ้ลักษณะ อ๋อ จะฆ่ามันยังไงครับ ผมยังมองไม่เห็นจุดอ่อนนะครับแต่ที่บริเวณด้านหลังมันมีขนนะครับที่ปีนขึ้นไปได้ครับเนี่ยครับ อยู่ที่บริเวณด้านหลังมันครับแต่มันดำดินเนี่ย เราจะจับมันยังไงครับ บอสตัวนี้ลักษณะคล้ายๆกับหนอนนะครับหนอนทะเลทรายนะครับ อยู่ไหนเงี้ย มึงอยู่ไหนเงี้ย โอเคครับอยู่ด้านหน้าครับเจอแล้วครับมันดำดินอยู่ครับ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหืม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  แดกทรายไปเต็มๆครับ โอ้แล้วม้าผมมันไม่มานะครับ กูต้องเดินไปหามึงเยอะใช่ไหม เฮ้ย อันนี้ เร็ว เดี๋ยวพี่จะให้กินส้มตำลาบอีสาน โอเคครับ ผมว่าคงจะต้องขับม้าหนีแล้วหรือเปล่าครับโอ้เต็มเต็มครับโอ้โหโดนเขาแล้วครับ โอ้โหเออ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 แดกดินอีกแล้วครับ มึงทำใครไม่ทำมึงทำม้ากูอีกแล้ว มึงอยู่ไหน เดี๋ยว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  พวกหินพวกนี้จะต้องมีความหมายกับกูแน่ มันอยู่ไหนเอ่ย มันอยู่ไหนงะ โอเคมันตามมาแล้วงะ อะโก้วิ่งไปก่อนเร็ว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  เพื่อ โอ้สิ้นอีกแล้วนะครับผม โดนสองทีนะครับโดนชนสองทีนะครับเรียบร้อยครับ อ่า ขอแก้ตัวอีกสักรอบแล้วกันครับ คือยังไม่รู้ไม่รู้วิธีจัดการมันนะครับตอนเนี้ย มึงก็บังคับยากเหลือเกินอาโก้ อยู่ไหนงะ โอเค ก็มาดิครับ เอาดิกูขี่ม้าหนีตามกูทันเบ้ามาดิ มาเด้มาเด้ มาเด้ มาเด้มาเด้ ตามกูไม่ทันนะเด้ เออกูขี่ม้าหนีเอาเด้ก็มาดิครับ มาเด้มาเด้ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ รอมันมาก่อนครับรอมันมาก่อนครับ เฮ้ยดอมินใบคำใบอะไรก็ได้กูไม่รู้จะฆ่ามันยังไงแล้วเนี่ย ยิงเข้าไหมเอ่ยอ๋อบริเวณดวงตานะครับ โหผมยิงไม่โดนครับ เฮ้ยอีกทิ้ง เฮ้ยอ๋อผมรู้แล้วครับงับเฮือเฮือ โดนไปแล้วครับหนึ่งดอกครับโอ้โห เลือดแทบหมดนะครับโก้เป็นไรไม่รู้ ไป น่าจะใช่นะครับ ผมรู้วิธีจัดการมันนะครับพอเวลามันไล่ตามเราครับมันจะโผล่หัวขึ้นมานะครับ พร้อมกับตาของมันนะครับ ที่จะเปิดกว้างๆครับ ทั้งสองข้างครับ ขาของเจ้ามิอาจช่วยเจ้ารอดพ้นจากอันตรายของมันได้ ขาของเจ้ามิอาจช่วยให้รอดพ้นจากอันตรายของมันได้นะครับ ก็คือว่าถ้าเราเดินเองอ่ะ อาจจะไงก็อาจจะไม่รอดหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้อาโก้นะครับเหมือนเมื่อกี้นะครับโอเคนะครับผมว่าทฤษฎีนี้คงคงจะใช่นะครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับตามหามันก่อนครับมันอยู่ไหนครับ อยู่ไหนง่ะ มึงตามกูมาเลยรอบนี้ มึงตามกูมา มึงตามกูมา มึงตามกูมาโผล่ลืมตามา ลืมตามา ลืมตามา ไรวะ โอ้ยง้างไว้ยาวเลยครับง้างง้างเกอร์ครับเฮ้ยแล้วมึงตามกูมา เออลืมตาด้วย ลืมตาด้วย ลืมตา นั่นแหละตามึงอะนั่นแหละนั่นแหละขออีกที โดนไหมนะโดนไหมนะ ร้องดิ โดนไหมเอ่ย โดนไหมเอ่ยครับโดนมันไหมครับ โอ้ยไม่โดนไม่โดนครับ เมื่อกี้ผมยิงไม่โดนเหรอครับโอ้โห เรื่องยิงนี้ไว้ใจผมได้ครับกากมากเลยครับ เอ๊ะหรือมันจะไม่ใช่ค่าแบบแบบวิธีที่ผมคิด จะใช่ไหมเอ่ย อ้าว มันไปไหนแล้ววะอาโก อาโกมันหายไปไหนแล้ววะ มันมาแล้วอาโกเร็ว ไปดิ ลวงอีกแล้วลวงอีกแล้ว
ปัง
อยู่ไหนวะหาไม่เจอแล้วเว้ยมันอยู่นู้นมันมาแล้วเกอ ไปวิ่งไปลูก เออ สวยพี่สวย เล็งที่ตาของมันโอเคใช่นะครับเหมือนที่ผมคิดนะครับ รอบนี้ขอจังๆสักดอกหนึ่งครับ เฮ้ย ตามพี่มาเลย ตาบอดแน่ละมึงรอบนี้ตาบอดแน่แหละมึงกู มาดิมาดิ ตาตาบอดไหมอะโดนครับโดนครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโอ้กิ้งครับกิ้ง อ๋อแล้วมันก็มันเหมือนมันจะเสียการมองเห็นนะครับ แล้วมันก็จะเซเข้าไปชนกับกำแพงนะครับโอเคครับจังหวะนี้จะเป็นโอกาสให้เรา ขึ้นไปบนด้านหลังบนด้านหลังมันได้นะครับ โอเคกูรออยู่นานแล้วอืม มึงชนม้ากูเหรออืม ไปครับเดินกันยาวๆครับ เกาะก่อนครับ ทันไหมเอ่ย อ๋อผมยังไม่เปลี่ยนเป็นดาบนะครับ เกาะไว้ก่อนเฮ้ยใจเย็น โอเคครับเห็นชุดอ่อนแรกแล้วครับ ไม่ทันได้เสียบเลยครับ โอ้โหไม่น่าจะทันนะครับ ผมเสียบก่อนแล้วกันครับ จัดไปครับดอกนี้เพื่ออาโก้ครับ ขออีกสักทีครับ ขออีกสักทีนึงครับเต็มเต็มแม็กครับ ขออีกสักทีครับเต็มเต็มแม็กครับ โอเคครับตอนนี้ ครึ่งรอดแล้วครับ เจ็บไปดิมึง เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพี่เหรอไอ้น้อง มาดิโผล่มายิงให้ตาแตกเลยมึง หาพิกัดมันก่อนครับมันอยู่ตรงไหนครับตอนนี้ผมขอล็อกเป้าครับเจอแล้วครับควบหมาไปอย่างเร็วไปลูกพ่อ อ่า อยากตาแตกก็เข้ามา โอ้โหดู skill การ บังคับม้านะครับ นั่งถอยหลังบังคับม้าแล้วครับของพระเอก โอ้ skill เทพมากครับ มึงอยากตาแตกมึงเข้ามา มา กูง้างรอแล้วเนี่ยกูง้างรอเนี่ยตั้งแต่กรุงเทพแล้วกูง้างรอแล้วเนี่ย มามึงอยากตาแตกมึงเข้ามา กูไม่หนีไปไหนอยากตาแตกเข้ามา เข้ามา อยากตาแตกมึงเข้ามาเหลือตาด้านนี้ดิ อ้าวว้าว ว้าวไหมว้าว ว้าวไหมโดนดิครับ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  อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหัวโมงกำแพงเจ็บเจ็บ มึงมึงมึง ไปโก้ ส่งพี่ถึงที่ดีมากเอออย่างนั้นแหละ เอาดิเอาดิ สวยพี่สวยมา อย่าพึ่งใจเย็นอย่าพึ่งตก อี stamina เยอะแยะจะรีบตกไปไหน เฮ้ย อ้าวเฮ้ย จุดอ่อนมันโอ้ผมลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนเป็นดาบนะครับมองไม่เห็นจุดอ่อนมัน ที่เดิมไหมเอ่ย ที่เดิมไหมเอ่ยโอ้ผมตกนะครับ โอ้จะทันไหมเอ่ย โอเคครับขึ้นมาครับมันอยู่ด้านหลังพอดีครับ ขอเต็มเต็ม แม็กหน่อย เจ็บดิเจ็บดิมึงเจ็บเจ็บ อีกดอกละกันอีกทีเดียวครับน่าจะเรียบร้อยนะครับ โอเคครับดอกนี้เพื่ออาโก้ครับ สวยพี่สวย อ่า โอ้ยักษ์ตัวนี้สู้ สู้สนุกนะครับผมชอบนะครับแต่ก็ ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ คือ คืออืม อยู่ในผมของข้า ผมข้าเหม็นไหม เพราะข้าใช้ ยาสระผมตาเต่าทอง เดินทางกันมาถึงตัวที่สิบแล้วนะครับอืมตอนนี้ตัวต่อไปเป็นตัวที่สิบเอ็ดนะครับ ใกล้นะครับใกล้ความจริงนะครับ ตูม ศัตรูตัวถัดไป ณแท่นบูชาเหนือทะเลสาบ ผู้พิทักษ์เป็นอิสระ มันจะปกป้องเปลวไฟให้คงอยู่ บอสไฟเหรอครับ ยักษ์ไฟเหรอครับ โอเคครับเพื่อนๆ part ที่สิบก็จบลงไปแล้วนะครับกับการฆ่ายักษ์นะครับตัวที่สิบของเรานะครับ ไว้ติดตามกันใหม่นะครับใน part หน้านะครับ part ที่สิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ เนื้อเรื่องก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.
Winning tournament tug of war is controlling a beautiful tug of score and granting the level of interactivity with
Come on, come on.
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง P Mad Dog Gamer กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ